มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับสำหรับประเด็นร้อนในบ่ายของวันนี้นะครับ ในบ่ายของวันนี้ผมขอเริ่มต้นจากข่าวคราวนะครับ อยู่ใกล้ตัวเราก็คือที่จังหวัดยโสธรครับ เป็นคดีที่ปปชนะมีการร้องนะฮะว่าตอนนี้ทางด้านปปช ได้มีการรับเรื่องของการร้องเรียนของการ ก่อสร้างถนนแล้วมีการส่อแววว่าอาจจะเกิดการทุจริตเกิดขึ้นครับเพราะว่า ก่อสร้างได้ไม่นานนะครับปรากฏว่าถนนนี่ครับพังเสียแล้วครับนะฮะนั่นแสดงว่าเป็นการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานครับเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับถนนคอนกรีตทรุดสร้างเสร็จได้ไม่ถึงสามเดือนครับปปชยโสธรรุดตรวจสอบพร้อมสั่งแก้ไขด่วนครับนะฮะ ความจริงแล้วตั้งใจว่าจะพูดตั้งแต่เมื่อเช้านี้แต่ว่าเวลาจำกัดนะฮะ โดยทางด้านปปชจังหวัดยโสธรลงพื้นที่ตรวจสอบถนนคอนกรีตของเทศบาลตำบลสีแก้วอำเภอเลิงนกทานะครับใช้งบประมาณ ห้าล้านสี่แสน บาทครับหลังจากที่ก่อสร้างแล้วเสร็จไม่ถึงสามเดือนครับพื้นถนนคอนกรีตทรุด สไลด์ลงด้านข้างถนนจนเป็นโพรงระยะทางยาวเกือบหนึ่งร้อยเมตรครับดังภาพที่ปรากฏนะครับ โดยเมื่อวานนี้นายอดุลวันดีนะฮะผู้ในการสำนักงานป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชประจำจังหวัดยโสธร กล่าวว่าด้วยชมรมสตรองนะครับจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดยโสธรและก็นายสุพิษสามารถนายอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสามแยกทางหลวงชนบทยศสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับบ้านโคกใหญ่หมู่สองบ้านทรัพย์เจริญหมู่เจ็ดตำบลสีแก้วอำเภอเลิงนกทาครับ ช่วงที่สองนะครับซึ่งเป็นการซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างของเทศบาลตำบลสีแก้วเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดกว้างหกเมตรยาว หนึ่งพันสิบ เมตรหนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรครับพร้อมไหลทางลูกลูกรังกว้างข้างละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตรงบประมาณในการก่อสร้างนี่ก็ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับโดยผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วเสร็จและก็ได้ และก็มีการส่งมอบงานให้แก่เทศบาลตำบลสีแก้วเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ใช้งานได้ไม่กี่วันครับก็มีพี่น้องป้องไปร้องเรียนว่าถนนดังกล่าวสร้างไม่ได้มาตรฐานครับ ไหลทางไม่ได้มาตรฐานตามแบบใช้ปูนไม่ได้มาตรฐานจนเกิดรอยร้าวนะครับแล้วก็พื้นถนนก็ทรุดตัวจนชาวบ้านที่ใช้เส้นทางต้องคอยระมัดระวังและก็เป็นโรคหวาดผวาครับดินทรุดใต้พื้นคอนกรีตเป็นแนวยาวทั้งทั้งที่เพิ่งก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็เพิ่งส่งมอบงานไม่ถึงสามเดือนครับจึงอยากจะให้ปปชนี้ช่วยตรวจสอบเนื่องจากว่าเสียดายเงินงบประมาณแผ่นดินที่ใช้ไปเกือบห้าล้านบาทครับทีนี้เราไปดูนะฮะ ไปดูภาพดังกล่าวเสียดายว่า Facebook นะฮะไม่ได้สามารถโชว์ได้อันนี้ก็เป็นคณะทำงานทั้งนายอำเภอทั้งผอ.ปปช.ของยโสธรลงพื้นที่พร้อมทั้งชมรมสตองจิตอาสานะครับลงพื้นที่ตรวจสอบครับ จากการตรวจสอบพบว่าจุดที่เป็นปัญหาคือช่วงที่ผ่านลำห้วยซึ่งมีการถมดินและก็มีการบดอัดหินลูกรังจากผิวถนนเดิมให้สูงขึ้นจากเดิมกว่าเจ็ดเมตรก่อนจะมีการเทคอนกรีตทับหลังอีกชั้นหนึ่งแต่ดูจากสภาพทางกายภาพพบว่าชั้นดินและก็ชั้นหินลูกรังใต้พื้นคอนกรีตเกิดการทรุดตัวครับและก็มีการสไลด์ลงด้านข้างจนเป็นโพรงใต้พื้นคอนกรีตลึกเข้าไปกว่าหนึ่งเมตรความยาวนี้เกือบหนึ่งร้อยเมตรครับทำให้ผิวถนนคอนกรีตจุดดังกล่าวนะครับเกิดรอยแตกร้าวหลายจุดชาวบ้านที่ใช้เส้นทางดังกล่าวก็หวั่นวิตกว่าอาจจะได้รับอันตรายหากยังไม่รีบแก้ไขนะครับซึ่งป้ายที่ บ่งบอกถึงการก่อสร้างก็ยังไม่ได้รื้อถอนเลยนะครับนี่ฮะป้ายที่เขียนเอาไว้ครับบอกว่าโครงการก่อสร้างของเทศบาลตำบลสีแก้วอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับและก็มีการระบุกรรมการผู้ตรวจรับมีใครเป็นประธานกรรมการควบคุมงานมีใครเป็นประธานนะครับระบุชัดเจนครับนะฮะ ก็ยังไม่มีการรื้อถอนเลยนะครับแต่ว่าถนนทรุดแล้ว นอกจากนี้ยังมีเส้นทางที่ได้รับการร้องเรียนในลักษณะเดียวกันอีกก็คือโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายโนนประทายสีแก้วทรัพย์เจริญหมู่เจ็ดตำบลสีแก้วอำเภอเลิงนกทาขนาดกว้างห้าเมตรยาว สองพันหนึ่งร้อย เมตรหนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรครับพร้อมกับลูกรังไหลทางข้างละ ศูนย์จุดห้า เมตรงบประมาณการก่อสร้างจำนวนประมาณหกล้านบาทครับและก็สิ้นสุดสัญญาวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการตรวจสอบก็พบว่ามีไหลทางบางจุดที่ไม่ได้มาตรฐานตามแบบแบบจริงครับเนื่องจากว่าบริเวณไหลทางเกิดการสไลด์ตัวลงจนไม่เหลือไหลทางตรงตามแบบที่คาดว่าจะเกิดจากการบดอัดไม่ได้มาตรฐานนะฮะ นี่กรรมการเขาก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ฮะทางด้านนายอำเภอผอ.ปปช.และก็ทีมชมรมสตรองจิตอาสานี่ครับ พอเป็นอย่างนี้จึงได้มีการกำชับให้เทศบาลตำบลสีแก้วเจ้าของโครงการประสานกับผู้รับเหมาครับให้เข้าไปดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพราะว่าถนนทั้งสองเส้นยังอยู่ระหว่างการรับประกันของผู้รับเหมาในระยะเวลาสองปีครับ โดยทางด้านผอ.ปปช.จังหวัดยโสธรก็คือนายอดุลวันดีนะครับเปิดเผยบอกว่าโครงการยังอยู่ในระยะของการรับประกันสัญญาได้แจ้งกับเทศบาลตำบลสีแก้วแล้วว่าจุดที่มีปัญหาก็ให้ประสานกับผู้รับเหมาให้มาแก้ไขครับจุดไหนถ้าเผื่อจำเป็นต้องรื้อทำใหม่ก็ต้องรื้อเพื่อให้มันถูกต้องและจะขอดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆมาศึกษาอีกครั้งหนึ่งว่ากระบวนการตรวจรับนั้นได้ตรงตามสเปคหรือไม่อย่างไรครับ ในขณะเดียวกันนักข่าวเองก็ให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายแล้วครับสัมภาษณ์ผอ.ปปช.ยโสธรแล้วนะครับก็ต้องไปสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องคือนายศักดิ์ชัยแสงโชตินายกเทศมนตรีตำบลสีแก้ว ธนคุณศักดิ์ชัยเองก็ชี้แจงบอกว่าโครงการดังกล่าวนี้เป็นงบเหลือจ่ายจากกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นที่จังหวัดยโสธรจัดสรรมาให้ดำเนินการในพื้นที่ของเทศบาลตำบลสีแก้วงบประมาณ ห้าล้านสี่แสนบาทโดยนายช่างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเป็นผู้ออกแบบมาให้ซึ่งพื้นที่เดิมเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเราก็ได้มีการยกระดับสูงขึ้นแต่พอก่อสร้างแล้วเสร็จดูจากสภาพที่มันอยู่บนที่สูงน้ำจึงกัดเซาะกลับ แต่ แต่ว่าถนนเส้นนี้ก็อยู่ในระยะของการรับประกันของผู้รับเหมาอยู่สองปีจึงจะแจ้งให้ผู้รับเหมาได้เข้ามาดำเนินการแก้ไขโดยด่วนซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยให้ผู้รับเหมาได้เข้ามาแก้ไขแล้วครั้งหนึ่งตรงที่ดินทรุดเนื่องจากว่ามีความสูงประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนอกจากนี้ก็ได้มีการประสานผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการการการแก้ไขอีกครั้งและก็จะทำรั้วป้องกันการพลัดตกของประชาชนอีกด้วยครับ นี่ทางท่านนายกเองก็รับรู้นะครับจะมีการประสานกับทางด้าน ผู้รับเหมาต่อไปครับนะฮะ ก็เรียกว่าการร้องเรียนนี่เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับมีความเข้มแข็งเห็นความไม่ชอบมาพากลแล้วก็ร้องเรียนต่อชมรมจิตอาสานะฮะ ก็คือชมรมสตรองนะครับ ประสานกับทางด้านนายอำเภอประสานกับทางด้านผอ.ปปช.ก็จะทำให้เราสามารถที่จะรักษาทรัพย์สินของ ของประเทศได้เป็นอย่างดีครับแต่ว่าถ้าเผื่อเกิดว่าชาวบ้านเสยเตยเวยนะครับเห็นแล้วก็เสยเตยเวยถือว่าธุระไม่ใช่อย่างนี้ก็จะมีปัญหาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคนที่เข้มแข็งที่สุดก็คือภาคประชาชนต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกันคืออย่าไปรอว่าต้องให้คนโน้นทำคนนี้ทำนะครับถ้าเผื่อเห็นอยู่ตรงหน้าเราเราทำได้ต้องรีบทำครับและต้องชื่นชมท่านผอ.ปปช.นะครับที่ได้มีการรีบดำเนินการในเรื่องดังกล่าวและก็รวมทั้งท่านนายกเทศมนตรีศรีแก้วด้วยนะครับท่านเองก็แจ้งมาบอกว่าคือต้องรีบประสานเพราะว่าอยู่ในช่วงของการรับประกันของผู้รับเหมาครับนะฮะ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับ อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับและขณะเดียวกันเขาก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกไม่พอครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ตอนนี้น้ำมันก็ราคาแพงแก๊สก็ราคาแพงนะครับเมื่อวานนี้ผมไปเติมแก๊สเต็มถังนะฮะปกติแล้วผมรถที่ผมเติมนะแก๊สเต็มถังนี่อยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทครับล่าสุดนี้ปรากฏว่า เติมเต็มถังนะครับ ห้าร้อยแปดสิบบาทครับ ห้าร้อยแปดสิบบาทแล้วขึ้นมาจากห้าร้อยแปดสิบบาทกลายเป็นหกร้อย ยี่สิบบาทครับตอนนี้เต็มถังต้องหกร้อยยี่สิบบาทครับราคาแก๊สก็สูงขึ้นแต่ถ้าเผื่อเทียบกับราคาน้ำมันแล้วก็ยังห่างกันเยอะนะครับถ้าเผื่อเต็มถังของ น้ำมันนี้ประมาณ สามพัน กว่าครับ แล้วล่าสุดนี้ทางด้านอุบลสวิตเขามีการให้บริการเป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับเปิดบริการและทุกวัน สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนทั้งบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและก็รับฝากต่อทะเบียนด้วยอันนี้เป็นไฮไลท์เลยครับเรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้ครับ ท่านกลับบ้านกลับออฟฟิศไปทำงานต่อได้พอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งคุณนพพรเอกสารเรียบร้อยมารับเอกสารคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสครับสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ แล้วก็ขณะเดียวกันทีนี้ครับ เอ่อ ครับ ถ้าเผื่อใครที่ ถ้าเผื่อใครที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับนะฮะสายตาสั้นสายตาสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นนะครับสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจครับแล้วเรายังสามารถที่จะเลือกชนิดของเลนส์ได้ด้วยเป็นเลนส์กระจกเลนส์ multi-coat หรือว่าเลนส์ progressive นะครับผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานถึงนะครับสี่สิบปีครับแว่นตาที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ก็มีด้วยกันสามชุดชุดแรกคือชุดที่ทำงานหน้าจอก็คือชุดนี้แหละครับชุดที่สองใช้อ่านหนังสือชุดที่สามใช้ในชีวิตประจำวันทั้งหมดล้วนมาจากอุบลการแว่นครับอยู่เยื้องกับโรงรับจำนำของ เทศบาลนครอุบลราชธานีถนนเขื่อนธานีครับ แต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับ สมทวินอังกี้ตราต้นโพของแท้จากตราดต้องทีมงาน Clean Radio นะครับซึ่งท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐหรือว่าฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินนะฮะของแท้จากตราดเลยนะครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อไปของฝากของต้อนก็สุดยอดครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่มีทั้งขวดใหญ่ขวดกลางและก็แบบโรออนบางคนนี้ติดหนักเลยนะครับเรียกว่าเสียบคาดังเลยครับเพราะว่าชอบมากเหมือนกันครับเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยานะครับถนนชยางกูลและก็ทางด้านเรืองทวีห้าแยกวารินครับ